นี่ถ่ายมุมสูงนะครับ สวนคัยวะ เห็นภูเขาเลย นะ อยู่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกใกล้แค่นี้เองนะครับ นี่วันธรรมดาก็ยังพอมีนักท่องเที่ยวมากัน หนาแน่นเยอะเช่นเคยนะครับ นะครับ คุณกรวิภาถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับ ก็เก็บภาพมุมสูงมาให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นหินผา อยู่บน อยู่บนเนินเขานะฮะ ที่เรากางเต็นท์แล้วก็มีภูเขา มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่บนสันเขานะฮะ บริเวณนี้สวยงามมากมุมสูง ติดภูเขาเลยนะครับ ธรรมชาติล้อมรอบ ในมุม สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ ตอนนี้กำลังถ่าย คนถ่ายคลิปอยู่นะครับ ไม่หล่นหรอก มีถ่ายมุมสูงนะเนี่ย สวยงามมาก เห็นหน้าผาภูเขาสูงชัน เห็นเศียรพระใหญ่ปลายๆนะครับ พระบนยอดเขา อากาศดีมากยามเช้านะครับ Good morning.